หัวควันอีแม่นี่บ่
โอ้ยยาวโพดอะไรมัน
ยากบ่
เอาออกก็ได้ ยังน้อยยังน้อย เออนะตีหัวนี่
ลูกชายกับพี่น้องเอ้ย
พอ
เบิ่งแม่เพิ่นทัก
ไม่ใช่ไม่มัน
ไม้พลอยพี่น้องหรือว่าไม้กวาด ทักเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่ามึงได้พี่น้อง
เป็นอยู่นั่น ลืมเลย
นั่นแหละ
ได้นี่ก็ยังลืมเหมือนกันเด้อ
แต่ชอบกว่าหันมันชอบทิ้งแล้วกิน เออ
มันก็เคยเฮ็ด มันเคยบ่เดี๋ยวมันก็เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แล้ววันลูกลูกยังลูกลูกที่เรา
ยังเป็นลูกอยู่
ป่ายมาพี่เด้อคือค่ะ ตาจับก็ปินป่ายมา พวงมาพี่เด้อก่อน
ไปพี่น้อง
เฮ็ดหยังบัด
พักคอยพี่น้องมื้อนี้นะ
นาวพี่อ่ะ
น้ำบ่มีเวียกเฮ็ด ป้าบ่มีเวียกจังได๋มื้อเช้าไปลงเตามาพี่น้อง
ทักพลอยพลอยพลอยหยังบัด
พลอยแข้งกวาดพี่น้องกวาดตามเดิน
กันผ้า
แต่ซื้อเนาะแพงเลยพี่น้องเอ้ย
ซื้ออันละ 10,000 บ่
10,000 กีบ 15 พุ้นจ้ะ
ได้อยู่
15 หรือ 10 ประมาณนี้แหละเนาะ
อันนี้เฮาเฮ็ดเองใช้เองนักเลงพอพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวแล้วนะพี่น้องมีตัวแล้วก็
ถ้าใครไม่ได้ตัวแรกหัวตรงนี้แล้ว
ยังบ่ได้ฮอดไสหักแล้ว โอ้ย
ก็คือเราเข้มภาคหนึ่งเราเห็นแล้ว
เออ ลูกชายก็หัวควัน หัวควันหลานสาว
มันได้ไปเรียนใส่กับของราคาเขานั่น
อาจ้าจ้าจ้าลูกชายก็ ตายตาย
ตายตายบ่เป็นนี่ตายตายนี่ได้ปอดลงแล้วปอดนี่ปอดลงเลยนี่
ลง
ที่ใช่ยังลงแล้วใช่ไปใช้ผุนน่ะเบิ่ง
อันนี้ป้าแล้วเป็นเลยพี่น้องเราบอกเขาบอกน้องๆน้องบ่เป็นว่ะ สอนครูสอนครูสอนลูกศิษย์ลูกศิษย์บ่เป็นว่ะ
มื้อนั้นได้สองอันได้ลงนี่ละ
เคยเฮ็ดสองอันแล้วก็ยังหลงอยู่เนาะ
เลยเนาะ สู้เขาเฮ็ดอันเดียวซ้ำมื้อนั้นเขาเฮ็ดอันเดียวนึงเขายังบ่ลง
มันอยู่ที่ความจำเนาะจำเอา
มีลายอย่าง
แล้วใช้ในใกล้ๆเบิ่งก่อนว่าเป็นนะ
อ้าวก็เป็นปานนี้แล้วนี่สัญญาอยู่ร้องเลยลูกชายน่ะตกเด้อ
นี่ยังไม่กวาดนี่ก็ยังคือสัญญา
จ้า
คือไปมันซ้ำกัน เอออันนี้ทักข้างแน่บ่
ทักแล้วยิบข้างแน่
ยิบบ่เนี่ย
ตกจ้ะตกเด้อตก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 เด้อ
ฮู้ว่าจะมาเฮ็ดหยังนะเฮ้ย
จับกล้อง
เห็นกล้องพ่อ
เป็นมือกล้องบ่
เป็นมือกล้องให้แม่นี่เอาหามา
เอาลงก่อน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 
ทำไงก่อนลูกจะเป็นมือกล้องให้แม่
เอาแล้วแล้วแล้ว
เอาซัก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 
จับอันนี้ปิดมันบ่ได้แบบนี้ปิดบ่ได้ปิดบ่ได้พอปิดกล้องบ่ได้นี่ปิดบ่กล้องนี่
มาเด้อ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 
หาปลาบุญลูกมันตลกหน่อยผู้เดียวนั่นแหละ
จอมป่วน ดื้อคักดื้อแน่
ไปทางใดบ่เคยมีคนว่าบ่ดื้อมีแต่ดื้อแต่ลูกงอกแล้วยางว่ามื้อเช้านั่นน่ะอู้ยดื้อบ่เพิ่นลาวอะ
เอา
เออ
เอาไหนเอาไหน เอากินท่านก็ได้กินถูกเอา
จักเว้าหยังลูกชายกับพี่น้องเอ้ยจมผู้เดียวจะโพ
นี่นะ
พา
มาตักมา
งามแล้วพี่น้องคือแล้ว
ไป
กำลังคือ
มันของกูเลยนี่
อันนี้
นับนี้นี้
กำลังคือกำลังคือ
ถอดมา
บ่ยากนะเบิ่งน่ะ
เออ
ป้าเธอเบิ่งบ่ยากเจ้าปอคือยังบ่ได้อยู่ป่านนี้เบิ่งนี่
โอ้ย
ไปดูไปดูเลย
เฮ็ดก้อนหมู่
หวยมาซื่อๆเลย
พักขึ้นนะหันมาเด้ พักขึ้นอันเด่นตัวนั้นเด้อ
เออเรียน
เล่มตัวที่แล้วเด้อ
ตกแล้วซกตกแล้วซกเอ้ย
มีก็ทักไปเรื่อยๆเนาะ ทักตัวนี้แล้วทักตัวนั้นมาอีก
เหี่ยวแตกแล้วนี่นะ เบิ่งคักเลย
นี่เอาเลย แต่ก็ทายทั้งทีนั่น
อาจจะอาจึง อาจจะอาจึง
ฮะ
อาจจะอาจึง
เดี๋ยวแล้วแกออกรถทำเลย
เออนี่ก้นนี่
มันต้องกดนะ
นี่ทั้งกด
เนี่ยนี่ก้นนี่ป้าดทั่วเปียกมันก้นนี่
นี่เขาก็สอดใส่พี่น้อง ที่เจอในเรื่องแบบสอดเขาก่อน
จักบ่เห็นดอกมันแจ้งโพด
เนี่ย
แม่น
นี่
กล้องมันก็บ่อยากดีมัน
กล้องบุรีเลย
มั่วเลย กล้องมันเก่าแฮงเลย
เอาเยอะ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 ลูกชาย
เบื้องนั่นจับอันนั้นเบื้องจะ
เคยเลย
อันนี้ของเพิ่นยังไปฮอดไซซ้ำ
อันนี้เบื้อง
มากอกใส่หัวแล้วนะ
เข็มกับอันเก่าอันเบื้องเก่า
ว้าวแทงตายศกแทงตายน้ำศก
เบื้องนี่ตั้งเขาจับเบื้องเดียวนี่ บ่เคย
ยังบ่ได้ฮอดไซพี่น้องยังได้ครึ่งอยู่ ยังบ่อยู่อะยะอยู่
ยังมังขึ้นมังขึ้น
ขนาดเฮ็ดสองอันแล้วนะ มาเฮ็ดตัวที่สามยังบ่เป็นอยู่ลืม
เฮ็ดมือกันนะ
กูจะเอามือกันนั่นดึงไว้นั่น
มือแล้วมันจับบ่ถูกแน่
โอ้
นี่มันจะได้มาก
ถืออยู่แต่มันลงแฮง
เออ
มันบอกออกแล้วมาโชคเนาะมันมีแต่ฮัก
มันบอกดอกอันนั้น มีแต่ก้านมันสิหักหมด
มือจับเข็มกูบ่ได้ปลาเลยนะกูเห็นเบื้องนี่จับปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาเลยดึงแข้งพูดดึงก็บ่ไปบัด
เป็นจังได๋บัดนี้คือบ่ไปบ่มาของเจ้าน่ะ คืออุ้มปุ้มอุ้มปุ้มอยู่
แหนมันแหน
แน่นโพด
มันรวมกูดิ
เอารวมแบบของซาวปอนะ
มัน
มันจังไว
ง่ายเลย ดึงออกได้เลย
เฮ็ดขายบ่
เฮ็ดใส่เองพี่น้องเอ้ย
ยันว่าเฮ็ดขาย
มันซื่อๆขาย
นี่สิซื้อกับขาย 10,000 กีบ 10,000 กีบ
นั่นแหละ10,000พี่น้องคันมีคนซื้อก็
เข้มฮักแล้วนี่เลย
นะเก็บมาอีกแล้ว
ถ้าใครอยากซื้อก็แท็กมาเด้อพี่น้องทักมาเด้อพี่น้องเด้อ อันละ10,000กีบนึง
ไปเฮ็ดอันนั้นเอง
มันคุ้มอยู่ว่า10,000กีบเสือกนำเนาะ
เขาขาย50 บาทแล้วเขาขายนะ
50 บาท 15,000
นะสาวการ์ตูนขาย10,000นึงนะเหมือน
บ่ต้องเอากำไรดอก ไม้ก้าน ไม้ก้านพร้าว อันไม้พร้าวเฮานะพี่น้องเอ้ย ดีไม้พร้าวเด้นี่พี่น้อง ก้านพร้าวที่เฮามาเฮ็ดไม้ฟอย
ดึงดีแน่ เชือกเนี่ยมันชนมานะ ดึงแน่
เบิ่งของสาวปอใกล้ๆ พี่น้อง ป๊าด มันยังเอายังเลยบาดนี้
ชนมันดึงมันก็หลุดอีกอันใหม่ เออ ดึงไป
ทางนี้สิกลับแล้ว ทางนั้นยังบ่ได้กลับอยู่
หักอีกแล้ว ทางหลังหัก ทางหลังหักอีก
<laughs> ผู้บอกก็ปวดหัวนำนะพี่น้อง <laughs> ผู้บอก
<laughs>
โอ้ย ตายเนาะ
โซนในฟ้ามือนำมันโดดนะ
ก็เฮ็ดคัน เฮ็ดเอาขายเป็นล้านบาทก็สิบ่ได้นำเขาดอก
ได้อันเดียวเบิดมื้อ
<laughs>
เออ ได้อันเดียวเบิดมื้อเลยแล้วเนาะโชคเนาะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
มาโลด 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 มาโลด
ไปแล้ว ไปแล้ว
ลูกชาย ลูกชายก็บ่แล้วดอกแม่นะ ยังบ่ได้ยังครับ
นั่น นั่นแม่น่ะ ของไทย เอาก่อใหญ่บาดนี้บ่เอาก่อน้อย
ปีนแล้ว ท่านน่ะก็ปีนคือกัน
เป็นรูปเป็นรูป
ปีนรูปเป็นรูปดอกนี่นะ
โอ้ย โชค ยังมาไกลป่าเลยนะโชค มันก็เป็นรูปเป็นรูปอยู่นี่
แฮงปีนหน้าปีนหลังอยู่
ระวังเขาแทงงอนไปเลย โชค
แทงงอนทอดหน้าพุดเลย
งอนไปเลย เอ้า
ยังบ่แล้วง่ายพี่น้อง แล้วนี่ก็จะเฮ็ดต่อไม้ฮอดไม้ไปเลยเนาะ ไม้ต่อนี่บ่เฮ้ย
ต่อแล้ว พี้แล้ว พี้ฮอด พี้ฮอดสุดพี้ ก็เพื่อสิได้อันหนึ่ง 10,000 มันคุ้มบ่พี่น้อง
บ่คุ้มเลย
หมดมื้อ มื้อหนึ่งได้จักอัน
ได้อยู่ดอกสามสี่อัน
ก็ได้สี่อันก็คุ้มอยู่ดอก ยังก็ได้ยาใส่สองอันอยู่ สะปอนี่ยังได้อยู่สองอัน
มันมื้อนะ
ได้หกอัน
โจ มันเปิดแล้วมาโชคนี่
ได้หกอัน โอ้โห มื้อละแสนหมดแล้ว
หวยเราเฮ็ดเป็นเลย
หกอันสิแสน หกอัน 60,000
มา อัน 15,000 เลย ไป 15,000 เลย
ขึ้นแล้วเนาะ
เออ ขึ้นแล้ว ไป 15,000
จิ้มแขนแล้วมี อุ๊ย
มันเฮ็ดยากเนาะพี่น้อง เฮ็ดยากก็ต้องแพงเว้า เพื่อสิได้
บัดนั้นตะกี้แต่บ่ทันได้รู้จักเฮ็ดน่ะนะ
หาซื้อเอา
ไปซื้อแล้ว
ตลาดปากซองพี่น้องเอ้ย
เอามันก็กล้วย
บาดนี้เฮ็ดเป็นแล้วพี่น้อง
ยาวๆหลายๆหนึ่ง
อยู่บ่มีเวียกมีหยังเนาะ ก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง
เฮ็ดใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่ขายก็อย่าเฮ็ดใส่ เพราะบ่ได้ซื้อเขา
เห็นบ่นะ หันแล้วตีมัน
ซื้อของเขาก็จะเคยเฮ็ดส่ำใดเนาะ
สิเอากระเป๋าเหี่ยวเสียก่อน
มาเฮ็ดยังไม่เป็นแก้ว
เฮ็ดอยู่แก้ว
ซื้อของเขาจะกระทักงามหรือบ่
งามอยู่
คือกันนี่
คือกันกับเฮานี่แหละ
บ่ เขาก็ตีแต่กันนี้ เดี๋ยวถ้าใครสิปีหน้าปีหลังกันอีก
เป็นหลังกันนี่ละโชคเนาะ นะโชคเนาะ
เอาก้านไม้พร้าวนี่พี่น้องนี่
โอ้ย เหี่ยวยังคือ
จะให้เบิ่ง
ก้านไม้พร้าวแล้วเขาก็เอามาเลา
จากที่มันใบมันพี่น้อง เขามาเลาเอาตัวน้อยๆมันนี่ มาตากแห้งอีก
จะสิแล้วแล้วบ่
นั่งไกลกูได้
ใกล้สิแล้วแล้วทางนี้ ทางนั้นยังบ่เคิ่งอยู่
ทางนี้เขาก็เป็นรูปเป็นรูป
บ่แล้วง่ายดอกกำลัง
เบิ่งว่าปลาเบิ่งดูบ่
สิแล้วแล้วของเพิ่นล่ะ
ลบเลขบ่
หักแล้ว หักออกแล้วเลข
เท่าไหร่แหละ
รวมแล้วเกือบ 10,000 แล้วล่ะ
มื้อนั้นเท่าไหร่แหละ
มาทับ 10,000 กีบพอ
ก็คือมาบ่ายๆ ใช่ไหม
นั่น ลูกชายก็โพดโพดดอก
โอ้ย
เพิ่นก็อยากเฮ็ดนำ
ไปลูกไป เอาเงิน
เพิ่นก็อยากเฮ็ดนำ
เสียงอื้อ โดดแทงเข็มก็ได้นะซุ
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิเสร็จแล้ว
ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย สี่ด้าน ปิ้นไปปิ้นมาอยู่นี่แหละ
7 8 9 20 ค่ะ 2 ล้าน
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิสำเร็จแล้วของสาวการ์ตูน
สาวปอได้สาวเบิ่งดู
สาวปอก็ยังปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
เก่า
ผู้หนึ่งก็เคยเฮ็ดกัน ผู้หนึ่งก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ไผเคย
อ้าว เพิ่นน่ะ
เพิ่นนั่นแหละเคยเฮ็ดซอง
เฮ็ดซองคือยังบ่แล้วอยู่
อันเดียวมื้อนั้นน่ะ
แม่นบ่ จะเฮ็ดอันเดียวจะคือไวแท้
ข่อยเบิ่งข่อยฉลาด
อ๋อ ฉลาด
ข่อยก็คนอี
เจ้าก็ฉลาดติ
เบิดแล้วลูกอะ
เราก็ฉลาดคือกัน เราปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่
แต่ข่อยแก้เสื้อใส่ครั้งหนึ่งเป็นหยัง
ฉลาดแฮง
ฉลาดแฮง
กันแล้ว แก้กัน
แล้วก็แก้
แก้คือกันนี่ แก้ข้างนั้นเพิ่นว่า
มันโอ้ย แก้เสื้อใส่แล้ว
โชคเลยค่ะ แก้โชคนะ โชคเลย
มาล้อมนะ มาล้อมใช้แมสใช้หน้ากากคักเนาะ
แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้วบัดนี้มีแต่มัด มัดใส่กับไม้มัน มันจังเบอออกจักหน่อย ตีมันหลอบเลย คือของเพิ่นน่ะยังหลอบอยู่
มันทันแล้ว
มันทันแล้ว
เพิ่นทันแล้ว นั่น
นี่ผลิตค่อย
แนวใด
ดีโดมันน่ะ
มีบ่
มันสั่นพุ่นเนาะ
บ่ได้ดอกอันนั้นดีโดนั่นน่ะ บ่เนาะ คำบอลดีโดแบบหนึ่งน่ะ แบบของ
ยาวๆ ตะกี้
แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้ แล้วแล้ว ทางนี้แล้ว ทางนี้ยังบ่แล้ว มีแต่เฮาผ้า
สอบมาด้วย
อ๋อ สอบบ่นี่กะ
ผ่านเอามันได้ มันบ่อันนั้นมันบ่
อ๋อ
ไว้ห้องน้ำบ่ได้นี่ไปรอบ ไปปัดห้องน้ำ
โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ไปปัดห้องน้ำ
ไปปัดห้องน้ำก่อนได้พี่น้อง
เอาอันนี้ใบตอง ใบบักเดือเห็นเนาะ
มันใบบักเดือหลาย
ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดี